อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีเสาร์วันอาทิตย์ครับผมมื้อนี้ออกมาต่อนกครับ เอาเจ้าเฮงมาครับผมมื้อนี้กับพะเนียดไม้ครับหมานแล้วครับผม เฮ็ดเสร็จออกมาเจิมเลยครับผมทุกอย่าง รู้ว่าเป็นตัวไม้ผมบ่ครับ นก เสียงใหญ่ๆครับตัวไม้ผมเสียงใหญ่คาลมเลยครับ นี่ผมเห็นมันคู่อยู่ตัวนี้ครับได้ยินมาแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ มันอยู่ในบริเวณนี้ครับ เจิมแล้วครับผมพี่น้อง เนาะ ดีครับผมมาแล้วครับผมเฮงมันคู่บ่เศร้าเถื่อครับ มันคือคู่บ่หยุดบ่เศร้าเถื่อ คู่คู่แล้วก็หยุดหยุดคู่คู่แล้วหยุดหยุดครับพี่น้องแม่นอีหลีครับ เอาเดี๋ยวผมจะเอาตัวตนลงมาให้เบิ่งครับว่าเป็นยังไงครับผม แต้มแรก มาแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ครับพี่น้อง โอ้แข็งไงดีครับพี่น้องดูนี่ อู้อย่ามันเสียงไงตัวนั้นอยู่ครับ เบิ่งลักษณะนกแล้วครับพี่น้อง ลายไงครับพี่น้องลายคอครับไงครับ ตัวไงครับลายไง อ๋อ จอดเลยครับ โอ้มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม เดี๋ยวไปปลดนกน้ำกันครับเป็นยังไงครับผม ครับพี่น้อง มานะครับผม อู้ลายงามครับครับพี่น้อง มีแตกหมดงามผมครับพี่น้อง อู้ตัวใหญ่ครับพี่น้องมึงป๊อดตีนไหม ตีนใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ บุกเดียวครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งลายครับพี่น้อง แตกงดงามครับพี่น้อง งามงามครับพี่น้องตัวนี้ ผมว่าแต่เป็นตู่เสียงงี้ตัวนั้นแหละครับพี่น้องมันเขามาคู่แล้วครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ขออนุญาตปลดนกแป๊บนึงครับพี่น้อง ไปได้ใบขาโดนแล้วครับ นี่ครับเพนียดล้างไม้ผมว่าเจิมเรียบร้อย เฮงจัดให้ครับผม โอ้ขาสั่นครับพี่น้องนกตัวนี้ เป็นเรื่องง่ายครับเบิ่งลักษณะแหละ โอ้ยตูด ขนนี่ก็ยาวครับตูด ข้ามก็ลายครับพี่น้อง นี่ครับ ถือว่างามครับพี่น้องเป็นตะเลียงง่ายครับน้องตัวนี้ โอ้พี่น้อง นิ้วด้วน โอ้นิ้วด้วนน่าจะด้วนแต่กำเนิดครับพี่น้อง เบื้องลักษณะนะครับนี่ก่อยว่ามีครับพี่น้อง นิ้วด้วนแต่กำเนิดครับ โอ้นิ้วด้วนครับพี่น้อง เขียบเลย ปอด โอ้ตัวปูครับพี่น้อง แข็งไงครับ นิ้วก็ด้วน เอิดแข้งแตกตลอดครับพี่น้อง เห็นปะ จับของดีเลยครับแข้งแตกตลอดเลยครับผม เอิด แข้งแตกตลอดครับพี่น้อง งานนี้ครับแตกตลอดครับพี่น้อง ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งขวาก็แตกกันไปเทิงครับ แตกตลอดทั้งสองขางเลยครับ นิ้วด้วนแข้งแตกตลอดครับพี่น้อง โอ้ จวดเถอะวะ โอ้หางมึงพี่น้องหางเงานี่โป่งดีเลยครับนกทายขนเลยครับ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12โอ้ดากเขากี้ครับพี่น้องมึงเหลืองอำลืมอยู่ เห็นนะ เห็นนะ โอ้ถือว่าสุดยอดครับพาน งามงามครับพี่น้อง อ่ะครับพี่น้อง ย้ายไม้ครับผมพี่น้องมาพี่ครับ ออกจากไม้เดิมมากับประมาณ5-6 กิโลครับพี่น้อง นี่มาใส่ทางนี้ครับ เจ้าเฮงใส่ไว้นี่ครับ นี่ครับไม้ครับโทงกว้างครับผมพี่น้อง นกหลายอยู่ครับผม นกหลายกับ เสี้ยนนกกันหลายครับแถวนี้ ข้างต่อยากครับผมก็บ่ได้มาโดนแล้วครับไม้นี่ ประมาณนี้ครับ เอาเดี๋ยวผมจะเอา ไปใส่เจ้าเสือเถาก่อนครับใส่ทั้งผุนครับพี่น้อง ลุ้นเบิ่งครับครับหมายสองสีมานบ่ครับผม ครับพี่น้อง ทีมงานมาเยี่ยนอีกสองครับพี่น้อง จานใหญ่เพิ่นก็มานำครับ
ผมสวยจังน้อยก็สิออกไปบั้งไฟหนองงูเหลือมหาอีก
ไปทางใดวะนี่ ไปทางใด
วุ่นเอกไป
ปืนแฝงพุ่นนี่มันขันอยู่ทางนี้ก็หลายเลย
ไปขี่รถไปก่อน
ไปคุยกัน
อันนี้ก็บ่ได้แซมนี่มึงกันเก่าๆ
ขากับแต้มอยู่ ไว้เก่าๆอยู่มันเหยียบดี
เออ ใบหมานด้วยนั่น โอ้นกงามบ่ตา
ฮะ
เอานกฝึกบ่มา
นกเขาว่ามันฝึกกันละไป
เป็นนกตัวบ่เนาะเนาะ
มันบักเก่าวิเชียนผมไปอยู่นี่
โอ้ย มึงใจห้อยหัน ว่าเป็นซาดจักโต
ผมเห็นโอ้งามเลย
นกไม้นกไม้ซุ่มนั่นก็บ่เป็นซาดจักโต ตายแม่น
หาออกใหม่ตัวเนาะ
หาไหมหาไหม
ตัวให้ไปนะเสียดายอยู่ตัวให้ไป
มันยังหาออกใหม่
ตะควาบ
บอกสู้ซื้อไปผมไปดิ บ่เก่งหรอกโอ้ยหมานได้ตัว
ได้บ่
เดี๋ยวทีมงาน
นั้น
ฮะ
นี้ลงไปพุ่นครับพี่น้อง
โอ้ยมันจังเลย
เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าสิหมานบ่หมานครับ
ต่อประมาณ
คันสองความคู่เลยวะ
แม่น
บึ้ยบักแล้ว
เออต้อมไปเอานกมันคืนแล้วว่ะบักริว
ดิวตัวใด
ริวเสียงหน่อยน้ำไล่
ผมก็บ่ฮู้นะอันนี้นะ
เห็นไล่มันว่าต้อมมาซื้อคืนแล้ว
บ่ ซื้อคืนใส่ก็ว่าให้เขาเอาไปแล้ว ตัวไล่ให้เขาเอาไปได้เหรอ
ให้ไป บ่
อืม ว่าเขายืมไป ต่อบ่แม่นดอกขายแล้ว
มันเป็นนกของไผ
นกจานต้อม
ว่ะ
นกริ้วตัวนั้นเสียงน้อยๆขายแล้ว
อืม เฮ็ดดีเด้
เห็นจานไล่ว่าเข้าไปแล้วทั่ว
มา
ไล่มันเหลือนกจักตัวหาหกตัว
เห็นดีปาก้เบาก็ยังนี่นะ
บ่
เหลือนกห้าหกตัวมันว่าค่าเลี้ยง
อืม
เดี๋ยวนกหาตัว
อืม น้องอยู่ในกรงร่วม <laughs> ซุมกัน
ซึเรายังมีอยู่เราก็โกงร่วม
มี
มีมันบ่ขาดดอกนี่มัน
มา โอ้
ลาบกินตลอด
แม่น
เดี๋ยวทูบถามเรากันนะมา
กับคนมาขอ
ทีมงานเราล่ะก็มาคัดเอา ตัวนี้ดีแม่น
เนี่ย โอ้จักตัววันนี้ สี่ห้าตัวมึงสิได้จักแต้มบ่เนี่ย
หาตัวพุ่นแหล้ว
ห้าตัวมึงสิได้จักแต้มเอานี่
สนั่นป่าล่ะ
เออ นกต่อขันอ้อมโคกอ้อมเหรียญอยู่ เพิ่นเอานกฝึกมาเลยเอานกต่อนกต่อคากแล้วก็ว่า
นกตัวเราก็คัก
เออเบิ่งสุเบิ่งตัวอยู่กันนี่
เราบอกดอกนกฝึกมาเนาะ
อืมมาป่านนี้เนาะ
ว่าบ่ไกลเลย
มาปานนี้บ่คือบ่เอกเด้ ฝึกบ่ฝึกบ่รู้ล่ะเอามาอย่างเดียวมันออกป่าเนาะ
บ่อีหลีมันก็บ่ได้ออกนะอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งก็ยัง
เออ
เพิ่งมาบ่ายนี่แหละ
ได้เฮ็ดงานก็เป็นเดือนแม่นบ่เคยออกอาทิตย์หนึงก็ยังยากเพิ่งแล้วเขาน่ะ
อืม
เฮ็ดหน้าแล้วหรอปะ
แล้วแล้ว
บื้อสบายแล้วนะไปในห้อง หา มือติดน่วมตัวห้องไปมันยังมันดีปะ เนาะอาจารย์
มื้อหน้าพู้นแหล้ว
ช่วงนี้นกยังบ่คึก
โอ้มันก็สิคึกเสียมดีมันก็คึกป่านี่หานี่ผู้ดีเลยเรามานี่พาเราไปติดน่วมเลยนี่ เอาตัวเด็ดๆเราไปติดน่วมเลยผู้ละลอยละลอยเลย ผู้ใดได้หลายก็เอาไปกินผู้เดียวเลยบ่ต้องต่อเป็นทีม
พู้นไปหลังมข.
เออไปทางไหนก็ได้ เนาะเดี๋ยวผมสีนัดอีกเทื่อนึง
น้อง จอมตาลไปดูแล้ว
เออเปลี่ยนบรรยากาศนะ
หมองเหนียว
ไปหลังหม้อคอว่ะ
อืม
หม้อคอก็เดินยังอยู่ดิ
เดินใหญ่น่ะ
อย่าว่าบ่เหนียวเด้อหม้อคอนี่ก็เทพเหมือนกันเด้อ
โคตรเหนียวคือกัน
โอ้ผมว่าข้าก็จอมตาลอีกเด้อ
คือสิห่าวคัก
<coughs> เอาครับพี่น้อง นกลงกันครับ พักยกครับพี่น้องสีเขาเที่ยงแล้วครับผม ตอนนี้ก็พักนกกินน้ำกันครับ กำลังกินน้ำครับพี่น้อง กินน้ำแล้วก็จะได้ย้ายไม้ครับพี่น้อง ไปย้ายไปอีกไม้หนึ่งครับเป็นไม้ที่สามครับผมไปตามดูเมืองครับว่าไม้ที่สามจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวทีมงานที่พาไปครับพี่น้อง <coughs> มีไม้เด็ดอยู่ครับเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพักกินน้ำกันครับผมพี่น้อง พี่น้องตอนนี้ก็จะได้ย้ายไม้ครับพี่น้อง ไปเพิ่งไม้ที่สามครับไม้ที่สอง มันมีนกเขาเถียงครับแต่ว่ามันบ่ค่อยสูครับพี่น้อง ตามทีมงานไปครับตามันพาไปทางใดบ่รู้ ไปดูเบิ่งไม้สามครับผม แล้ว ครับต่อนกคันมีมาหลายๆคนม่วนครับต่อนก ไปผู้เดียวมันกันเงาๆครับ โอ้เขาวานเข่าครับพี่น้อง มาเก็บเบ็ด หมายหมอยครับใส่แถวๆนี้ครับพี่น้อง ตามเบิ่งครับหมาย3สิเป็นยังไงครับเอ้าครับผมพี่น้อง สรุปครับผมมื้อนี้สี่ไม้ แต้มเดียวครับทีมงานกำลังไปเอานกครับผมพี่น้อง กำลังย่างมา อากาศครับหมายเหมาะอยู่ครับพี่น้อง นกปลาบ่สูครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นไปเอานกไม้ครับ โอ้ เป็นตะสูบ่สูเนาะจานเอก บัวเขาโอ้
นกป่าไม่สู้ครับ
ปลาบ่สูครับพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นไปเอานกไม้ครับ กำลังมาครับ สี่ไม้ แต้มเดียวครับพี่น้อง จานนี้กำลังไปเอานกไม้ครับ นกกะคันแน่บ่คันแน่ว่าซั่น เขาก็หิว โอ้ อากาศหนาวครับ ตอนนี้กำลังส่วนทีมงานครับว่าสิไปเยือน ผ่านต้นสายปลายครับผม พี่น้องเบิ่งว่าอาทิตย์นี้ก่อนครับสิว่างบ่ ว่าสิไปเยือนทั้ง ทีมงานอุดรครับ ผ่านต้นสายปลาครับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับผม อำเภอบันดุงครับกำลังส่วนทีมงานครับพี่น้อง เฮ้ยนะบ่คือเนาะ โอ้
สู่ไว้เมื่อไหร่
เซียนไง
ถูกไหม
อ้าว
เรื่องปกติ
มือหนามือหนาไหม โอ้
เข้ามาเฮ็ดโคโมอยู่
นก
ใกล้กันแล้ว
มันเอาไปเถียงสิ
บ่เถียง
โน้นกจานอีกดึงอยู่เลยนั่น มันเห็นนกปลาแล้วมันดึงอยู่บ่เศร้านะ
ดึงตลอด อยู่ใกล้นี่น่ะ
นกตัวเพิ่นครับพี่น้อง อู้ตัวใหญ่ครับเนาะ กวน ลายมัน
ผลมันทายบ่ทันสุดสิ
ว่าไม่ได้เล่นบ่ค่อยอันนั้นเนาะ
นกตัวนี้ นกตัวนี้เราซื้อมาจากบ้านดุงเนี่ยนกตัวนี้เนี่ย
เสื อก็ดีโพดขนแตกขนงามพี่น้อง
แม่นนกผมซื้อมาจากบ้านดุงนกตัวนี้
คุณนะ เบิ่งลายมันครับพี่น้องป๊าด ใบขี้เหล็กครับพี่น้อง ลายงามครับ
นกมาแต่อัน
คุณนะ
ทางอำเภอ
เสียงห้องๆครับพี่น้องกลางๆเสียงกลางห้องๆ นก เนี่ย ประมาณนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ สี่ไม้ แต้มเดียวครับผม นกเหนียวครับ เป็นตะไดก็บ่ได้เนาะ
อืม
เป็นตะมานทุกคน
โอ้ยพี่น้องเอาสิได้เดินทางกลับแล้วผม พี่ลาน้องกลับแล้วครับบัดนี้ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม หนาคลิปในพอกันไหมครับผมเดี๋ยวสิไปเยี่ยนทางอุดรครับเยี่ยนพันต้นสายปลาครับกับบะ ผู้ใหญ่น้อยบันดุงครับผม โอเคครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ